Please tell me that I can't, that I won't, that I fail.
วันนี้เรามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ใครอยู่บ้านเริ่มต้นออกกำลังกายง่ายๆค่ะ เพียงมี mat แล้วก็ออกกำลังกายได้เลย เริ่มต้นเรา warm up กันก่อนนะคะสำหรับคนไม่เคยออกกำลังกาย เริ่มต้นนะคะ ขยับซ้ายและขวาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เจ็บเข่า คนไม่เจ็บเข่า ทำไงคะ กระโดดเลยค่ะ ไม่เจ็บเข่ากระโดดเลยนะคะ เราจะทำทั้งหมด 20 วินาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 อีก 10 นะคะ 2 และ 1 ฮึบโอเค นี่คือการ warm up เริ่มต้นเพิ่ม heart rate ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ วางเท้ากว้างนะคะ วางเท้ากว้างเปิดปลายเท้าออกไปเลยนะคะ จากนั้นเราจะทำท่า side lunge ค่ะ side lunge ทำท่าที่ถูกต้องหย่อนสะโพกลงไปนะคะ เหมือนท่า squat นะคะ หัวเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้า หย่อนลง หัวเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าค่ะ ท่านี้ firm กระชับในส่วนของสะโพกต้นขานะคะ ขึ้นและลงเลย 10 ครั้งค่ะ ไปเลยสำหรับคนที่เพิ่งเคยไม่เคยออกกำลังกายนะ ดูท่าให้ถูกด้วยนะคะ ป้องกันการบาดเจ็บข้าแมวเก็บหน้าท้อง จากนั้นค่ะ เปลี่ยนข้าง ย่อลงเลยขาฝั่งตรงข้ามตึง และหย่อนก้นลง หัวเข่าไม่เลย ไม่ไปแบบนี้ <laughs> แบบนี้ไม่เอานะคะ ไปแต่ก้น <laughs> ไปแต่ก้น โอเค กระชับสะโพกสำหรับคลิปนี้นะ จะเป็นคลิปปั้นสะโพก basic ง่ายๆ10 ครั้งหรือยัง <laughs> 10 แล้ว โอเค วางเท้ากว้างนะคะ กว่าระดับเชิงกรานออกไป เป็น sumo squat ท่านี้เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้ง หลังจากนั้นเราจะเป็น triple ค่ะ ไปเลย ช่วยกันนับ <laughs> ไปพร้อมกัน 4 5 ไป ย่อ squeeze your ab หัวเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้า แล้วดึงลำตัวขึ้น ยกขึ้นจากนั้นค่ะ double squat ย้ำ นับ 1 ต่อเลย double squat ไปด้วยกัน double นับ 1 2 แล้วขึ้น หัวเข่าไม่เลยปลายนิ้วเท้าเคยสอนไปแล้วนะคะ ไปย้อนดูคลิปทำท่า squat ที่ถูกต้องกัน double squeeze your ab เขมวเก็บหน้าท้องนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ โอเค จากนั้นค่ะ กลับมาที่ท่าแรกของเรา side lunge ย่อลง 10 ครั้งค่ะ เราจะทำทั้งหมด 3 เซตด้วยกันนะคะ 3 ท่าเท่านั้นค่ะ ท่านี้ firm กระชับในส่วนของสะโพกต้นขา เห็นผลเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเซลลูไลท์เยอะๆ เปลี่ยนข้างครบ 10 ค่ะ ย่อซ้ายฮึบ 2 ต่อเนื่อง หอบไปด้วยกันนะคะ มันดูเหมือนง่าย บางคนแบบโอ้ยครูคะง่ายมากเลย ดูท่าง่ายนะคะ แต่จริงใจค่ะ 8 9 แล้วนะ อ่ะ 10 ปิดปลายเท้าวิธีปิด ค่อยๆ ปิดเข้ามา เป็น sumo squat basic 10 ครั้งค่ะ แข็งแรง squeeze your ab ขึ้นและลง 3 down 4 5 ไปต่อเนื่องเลย ท่านี้นะ ช่วย firm กระชับในส่วนของต้นขาเป็นอย่างดี และ 10 ต่อเนื่อง double squat 1 2 go good <laughs> ครูจะย้ำ3อ่ะ <laughs> ครูชอบย้ำโหดไง ปกติครูจะย้ำ1 2 และ 3 ขึ้น 1 2 และ 3 ขอ 5 ครั้ง ปกติเราเป็น double ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราเป็น triple 2 และ 3 ขออีก 2 ค่ะ และ 3 1 3 โอเค 10 ครั้งค่ะ <laughs> หลังจากนั้นค่ะ ให้เรายืดเหยียดกล้ามเนื้อทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ออกกำลังกายไปด้วยกันติดตามครูซาร่าในเพจ TikTok และ Facebook ZARA Celeb Trainer แล้วพบกันค่ะ